สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ความรักล้วนๆเลยนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 นะคะสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะจัดทำขึ้นมาเป็นของชาวราศีมังกรค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 มกราคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะแล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกรนะคะ เราจะใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบสุริยปฏิทิน หรือว่าแบบโหราศาสตร์ไทยรับชมได้นะคะ วิธีการหาลัคนาเกิดนะคะ คุณก็สามารถ search ไปใน Google นะคะ แล้วก็บอกว่า ค้นหาอะไรนะ เป็นการตั้งลัคนาเกิดแบบไทยนะคะ ก็จะมีเว็บไซต์ให้เลือกนะคะ เลือกได้แล้วก็ต้องไปกรอกในเรื่องของวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดนะคะ เรียกก็คือเวลาตกฟากนั่นแหละนะคะ รวมไปถึงสถานที่เกิดนะคะ แล้วก็ระบบก็จะประมวลผลออกมาให้นะคะ ว่าคุณอยู่ลัคนาอะไรนะคะ แต่ตรงนี้ไม่ได้ยึดติดอะไรมากนักนะคะ ในส่วนของลัคนา ส่วนใหญ่แล้วจะไปเน้นในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาว แต่ตรงนี้ของเราเป็นศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นในเรื่องของการใช้พลังจิตนะคะ คุณไม่ทราบลัคนาไม่เป็นไร เอาแค่ราศีเกิดของคุณได้เช่นเดียวกัน ขอให้คุณยึดตามผลของการทำนายนะคะ ที่มีความแม่นยำแล้วก็ไปเชื่อมโยงนะคะ ใกล้เคียงกับเหตุการณ์ของคุณ ก็ถือว่าให้คุณนำคำ ทำนายตรงนี้นะคะ ไปเป็นหลักการไปเป็น แสงสว่างให้กับตัวเองได้ก็ไม่ผิดนะคะ ในการรับชมตรงนี้เนาะ มาดูกันนะคะ ของชาวราศีมังกรขออนุญาตหยิบไพ่ให้ทั้งหมด 10 ใบนะคะ 1 2 3 4 ค่ะ 5 6 7 8 นะคะ 9 แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ ใบที่ 10 นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Two of Cups ว้าว 2 ถ้วยนะคะ ชาวมังกรเนาะ เนื้อคู่ของคุณมาแล้วนะคะ สวัสดีคุณเนื้อคู่นะคะใช่ไหม Four of Swords นะคะ 4 ดาบ Queen of Wheel นะคะ ราชินีเหรียญ เป็นไพ่5ดาบนะคะ พลังงานของ The Star ขึ้นมาจ้ะ Wheel of Fortune นะคะ โชคเข้าข้างชาวราศีธนูแล้วนะคะ ในเรื่องเกณฑ์ชะตาทางความรัก นับว่าเป็นพลังงานบวกนะคะ พร้อมบวกด้วยไหม <laughs> คุณอาจจะบวกพร้อมบวกมาเยอะแล้ว ถึงเวลาที่จะได้รับพลังงานดีๆ จากคู่รักนะคะ Five of Cups นะคะ 5 ถ้วย The World ก็มานะคะ เด่นมากเลย 9 ดาบนะคะ สุดท้ายจบที่ Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้า พลังงานของชาวราศีมังกร ลัคนามังกร จริงๆอ้อมมองว่ามันอาจจะ มีไพ่ดาบขึ้นมาเยอะ ไพ่ถ้วย ไพ่แห่งการติดลบขึ้นมาเยอะ แต่ energy ของไพ่เชิงบวกอะเยอะกว่า นั่นหมายถึงชีวิตของคุณย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแน่นอนนะคะ มาดูกันนะคะ ขออนุญาตทำนายภาพรวมก่อนที่จะไปเจาะทีละสถานะนะคะ ด้วยชาวราศีมังกรคุณเคยถูกหักอก ถูกหลอกลวง หรือว่าตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ของ ความบัดซบจริงๆเนาะในชีวิตความรักของคุณน่ะไม่ว่าคุณจะรักใครสักกี่คนมันจบไม่สวยเลย ทั้งที่ตัวคุณดูเป็นคนที่มีความน้ำใสใจจริงในตัวเองมากๆนะคะ พลังงาน The Star คือเป็นคนคิดบวก ง่ายๆ สบายๆ อะไรก็ได้ ไม่ยึดติดกับสิ่งใด แต่มีแต่ความรัก มีแต่ความจริงใจมอบให้นะคะ แต่ว่า ต้องย้ำนะคะ คุณเป็นคนที่มีบารมีในตัวเอง มีศีลในตัวเองสูง คนที่คุณเลือกคบในอดีตนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของศีลไม่เสมอกัน บารมีไม่ถึงกัน ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้ คนคนนึงคิดบวก คนคนนึงคิดลบ ก็มีผลต่อความสัมพันธ์ได้เหมือนกัน เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้สวยงาม แต่คุณก็สามารถสร้างมุมมองที่สวยงามให้กับตัวเองได้ด้วยการ move on ไปเจอพลังงานความรักดีๆใหม่ๆ เพราะคุณเชื่ออยู่เสมอว่าคุณจะต้องมีความรักที่ดี จะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ เกิดมาเพื่อเป็นคู่ของคุณนะคะแม้ว่าหัวใจของคุณจะบอบช้ำแค่ไหนนะคะ เอามองว่าคุณไม่เคยสิ้นศรัทธา ในตัวเองนะคะในชีวิตของตัวของคุณเลยนะคะ แต่ว่า เพราะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับแฟนเก่าคู่รักเก่านะคะ ไม่ยอมจบสิ เหมือนเขาจะจบไปแล้วแต่ก็ไม่ยอมจบนะ มันมีความคุ้มคลั่งนะคะเก้าดาบคือคุ้มคลั่งคือ ความวอลแวร์สี่ดาบคือการพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ตัวคุณกลับไปสู่ความสัมพันธ์นั้น แต่หัวใจของคุณไม่เล่นด้วยนะคะ คุณ move on ไปไกลแล้วนะคะ แต่แฟนเก่าดูยังไม่ move on จากคุณเลยนะคะเหมือนยังยอมรับความจริงไม่ได้กับการที่คุณจะ move on อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พลังงานของชาวราศีมังกรเป็นเดือนที่เอาว่าปังเหมือนกัน จริงๆต้นเดือนคุณเหนื่อยมากนะคะ คุณอาจจะมีแต่เรื่องปวดหัวให้คุณรับรู้ให้คุณได้ยินรวมไปถึงหน้าที่การงานอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ แต่พลังงานทางความรักมันกำลังจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วกับคู่รักของคุณนะคะอ่ะทีนี้เรามาถึงสถานะของคนมีคู่กันเลยกันนะ สถานะของคนมีคู่มีการลงไม้ลงมือ ชาวมังกรอ่ะ คุณอาจจะเคยแบบ คบกัน คุณอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง คุณอาจจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นมากๆนะคะ หรือคู่รักของคุณก็เป็นแบบนั้นก็ได้ แต่เหมือนผู้คุณคบกันภายใต้หน้าตาทางสังคม แต่ลึกๆ มันมีความสาหัสมากๆนะคะ ในเรื่องของการลงไม้ลงมือ การทะเลาะเบาะแว้ง การข่มขู่ หรือแม้กระทั่งการ ทำอะไรลงไปที่มันเป็นการ ทำลาย ขอโทษค่ะทำลายเกียรติและศักดิ์ศรีของอีกคนหนึ่งนะคะไพ่ห้าดาบคือสุดโต่งเหมือนกัน สร้างประสบการณ์ที่อันเลวร้ายให้สร้างบาดแผลให้กับคุณได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวคุณอ่ะมันก็ยังมีอะไรที่มันค้างคาอยู่ในความรู้สึกของคุณมากๆ ในอาจจะหมายถึงอีกด้านหนึ่งนะคะ ความเป็นห้าดาบคือปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานหรือชีวิตที่มันเป็นมรสุมทำให้พวกคุณอ่ะ ยังลอยตัวในความสัมพันธ์ ยังมีกันและกันนะคะ แต่ยังนึกถึงเรื่องของตัวเอง The Star คือการปลดปล่อยนะคะเรามองว่าความรักของคนที่มีคู่ถึงเวลาแล้วที่พวกคุณจะ healing รักษาหัวใจของกันและกัน อาจจะมีการขอโทษ อาจจะมีการพูดคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวว่าพูดถึงทบทวนถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นว่ามันเป็นความรุนแรงกระทบกับความรู้สึกคือ อาจจะขออภัยขอโทษกันไป ถึงเวลาที่จะลบลืมทุกๆความทรงจำเพื่อเริ่มต้นกันใหม่ในเวอร์ชั่นที่เป็น คู่ที่น่ารักมากๆ เป็นคู่ที่ support กันมากๆนะคะ เหมือนผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมา ยิ่งรู้หัวใจตัวเองว่ารักคนคนนี้มาก แล้วคนคนนี้ก็ยิ่งรู้ว่าคุณคือคนที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเขานะคะเขามองว่าเขาผ่านอุปสรรคมาอย่างโชกโชน เขามองว่าในตรงนี้เหมือน sense พยายามเจาะลงไปให้นะคะว่าความรักของคุณที่มันมีปัญหา มันไม่ใช่เป็นในเรื่องของการมีมือที่3ไม่ใช่ในเรื่องของการนอกใจ แต่มีคนพยายามทำลายความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มันแตก ซึ่งตัวคุณรู้สึกเหนื่อยมาก บวกกับในเรื่องของการเงินการงานทุกอย่างมัน drop ลงไปด้วยทำให้คุณรู้สึกเครียดมากๆนะคะ ในแง่ของความรักนะคะ บอกได้เลยว่าถึงเวลาแล้วที่พวกคุณจะหันหน้ามาคุยกัน ให้มันไปทางเดียวกัน เป็นทิศทางเดียวกัน รวมไปถึงในเรื่องของการสร้างความมั่นคง ปูรากฐานชีวิตไปพร้อมๆกัน เหมือนจักรวาลเห็นใจความรักของพวกคุณ เปิดทางให้พวกคุณได้ทำกิจกรรมดีๆ ร่วมกันขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะคะเวลาแห่งความปรองดอง เวลาแห่งความสุข เวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจจริงๆนะคะ มองว่าคู่รักของคุณดูเป็นคนใจดีมาก เพราะนั้น The Star คือเป็นคนมีชื่อเสียง นะคะ เป็นคนใจดีอะค่ะ เป็นคนที่ ใจใหญ่ แล้วก็ใจดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดู เข้าใจทุกๆเรื่องอะมองเหมือนเป็นคนที่มองโลกครบทุกด้านอะนะคะ พลังงานของไพ่บอกว่าเป็นการมาในเรื่องของความรักคือคำอธิษฐานเนาะ จะเปิดใจพูดคุยกันจริงๆนะคะว่าเป็นอย่างไรเนาะในแง่ของความรักจะไปยังไงต่อนะคะ จะเคลียร์ทุกเรื่องราวของความ toxic ออกไปแล้วเรานับหนึ่งใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขออนุญาตดูในส่วนของคู่รักนะคะ รู้สึกอย่างไรกับคนราศีมังกรนะคะ The Emperor ใจเขาแน่วแน่มากเลยนะคนเนี้ยใจเขานิ่งดีมากเลย King of Wands นะคะ นี่คนนี้ซื่อสัตย์ในเรื่องของความรักมาก แต่ว่าช่วงนี้เขาดูมีเหมือนอะไรมากระทบกับชีวิตของเขา มากระทบกับชีวิตประจำวันของเขาหนักมากนะคะ พลังงานของ7ถ้วยกับ5ไม้เท้าฟุ้งวุ่นวาย เหน็ดเหนื่อย อีลุงตุงนางเละไปหมด แต่ตัวเขาพยายามประคองสติตัวเองอยู่นะคะ เพื่อที่จะสตาร์ทใหม่เริ่มต้นใหม่หรือว่าอยู่อย่างมีสติมากที่สุด แต่คนคนนี้อดทนเพื่อคุณมานานมากๆนะคะ เหมือนต่อสู้อะไรบางอย่างเพื่อคุณด้วยนะคะ มองว่า เขาอาจจะรับกรรมรับเคราะห์แทนคุณก็ได้ในเรื่องเหตุการณ์บางอย่างนะคะ แต่สุดท้ายพวกคุณฝ่าฟันอุปสรรคกันได้นะคะ ก็จะกลายเป็นคู่รักที่มีแต่ความมั่นคงร่วมกัน การให้เกียรติต่อกันด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างเลิศนะคะ ในเรื่องของความรักของพวกคุณนะคะ ชาวราศีมังกร ในสถานะของคน ที่มีคู่นะคะดูไพ่ Oracle นะคะไพ่นางฟ้าหน่อยนะคะ This could be the one ไม่ว่าจะเจออะไรมาก็แล้วแต่หัวใจบอกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่นะคะ เป็นการขอความสัมพันธ์ การโอบกอดหัวใจกันและกันนะคะ ความรักของพวกคุณเนี่ยการสร้างความคิดบวกเนี่ยการมีมุมมองความคิดบวก มันก็เลยทำให้ความรักของพวกคุณนะคะ หล่อหลอมกลายเป็นหนึ่งเดียวได้ทำให้บรรยากาศทางความรักดีขึ้น นะคะ เป็นคู่รักนะคะ past life กันนะคะ past life relationship นะคะ คู่ในอดีตชาตินะคะ มีความคุ้นเคยกันนะคะมาก่อนมีความนึกถึงมันเป็นความรู้สึกที่ผูกพันและห่างไกลกันไม่ได้นะคะ พลังงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะเพราะนั้นยินดีกับการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความรักที่แท้จริงของชาวราศีมังกรนะคะ ใครไม่ดีนะคะ ใครไม่น่ารักต่อความสัมพันธ์นี้ ผู้ที่ปรารถนาร้ายนะคะกำลังแพ้ภัยตัวเองหมดเลยนะคะ ที่เหลือเป็นเส้นทางแห่งความสุขของพวกคุณโดยแท้จริงนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจน สถานะที่ไม่ชัดเจนก็คือเขาไม่ได้ขอคุณเป็นแฟนอะคุยกันแบบลอยๆ มีใจให้กัน แต่ทำอะไรกันไม่ได้อะสถานะไม่ชัดเจนอยู่แบบนี้นะคะ ทีนี้ในแง่ สถานะไม่ชัดเจนจริงๆก็มองว่าอยู่บนพื้นฐานของการมีอุปสรรคเยอะจริงๆ การฝ่าฟัน แต่ด้วยพลังแห่งความคิดบวก การมีมุมมองที่แตกต่าง การมองอะไรที่มันกว้างไกลออกไปทำให้พวกคุณผ่านจุดที่ยากที่สุดในชีวิตมาได้นะคะ อาจจะหมายถึงการแย่งชิงความสุดโต่งมากนะคะ เหมือนดูเขาจะเหนื่อย หรืออาจจะเป็นคุณที่อาจจะเหนื่อยก็ได้นะคะ จะต้องเป็นคนใดคนหนึ่งที่ต่อสู้ในเหตุการณ์ทางความรักเหมือนเจอเหตุการณ์หนักๆอะค่ะ มาเหมือนรับเคราะห์กรรมแทนกันนะคะ ถึงเวลาแล้วอะค่ะที่จะได้มีการโอบกอดให้กำลังใจกัน นะคะ แสดงความรู้สึกของความห่วงใย การอยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะคะ คุณอาจจะเป็นคุณก็ได้หรือเขาก็ได้ที่จะแสดงพฤติกรรมนี้ออกมานะคะ ในห้วงแห่งความรักของพวกคุณเป็นในเรื่องของการมีคอมมิชเมนต์ร่วมกันนะคะ การมีข้อตกลงสัญญาใจระหว่างกันที่จะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ เหมือน ความเป็นเก้าดาบปวดหัวมากนะคะ คิดอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ความไม่มั่นใจในตัวเองอาจจะด้วย การเงินธุรกิจนะคะ สิ่งต่างๆที่มันไม่เป็นใจไปด้วยภายใต้เหตุการณ์พวกนี้นะคะ ไพ่เนี่ยไพ่สามดาบเกี่ยวกับข้องกับบุคคลที่3บุคคลที่3ไม่จำเป็นต้องเป็นในเรื่องของชู้สาว อาจจะเป็นบุคคลภายนอกที่ เขาไม่ได้ยินดีที่จะให้พวกคุณรักกันนะคะ แฟนเก่าคู่รักเก่าคนคุยเก่า หรือรวมไปถึงบุคคลภายนอกทั่วๆไปที่เขารู้สึกว่า อิจฉา <laughs> พูดกันง่ายๆเนาะ สามดาบคือไม่พึงปรารถนาเลยนะคะที่จะให้เกิดความสำเร็จในความรักพยายามที่จะต่อต้านพยายามที่จะทำอะไรเงียบๆเป็นคลื่นใต้น้ำอยู่ข้างหลังนะคะแต่ด้วยพลังแห่งความเป็นเนื้อคู่ของคุณทั้งคู่นะคะไม่มีอะไรพลัดพราก แยกจากกันได้ยิ่งทำให้พวกคุณแตกกันก็ยิ่งทำให้พวกคุณรักกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็นในแง่ของห่วงความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนะคะจะมีแต่ในเรื่องของความมั่นคงนะคะการรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกันการสร้างทุกอย่างไปด้วยกันนะคะมันจบที่ความเป็นครอบครัวนะคะของชาวมังกรปังมากนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของ ดวงความรักของคนโสดคนโสดก็ สุดจัดมากนะคะสาหัสมา ในเรื่องของการถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ด้วยตัวคุณเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกสิ่งใดให้ใครรู้ว่าคุณเจออะไรมาบ้างแต่ลึกๆมันฝังอ่ะอยู่ในใจของคุณมันหลอกหลอนมากๆนะคะคนโสดเอามองว่าถึงไม่ว่าคุณจะเสียใจมาแค่ไหนแต่คุณพร้อมที่จะ move on ไปจากสิ่งที่มันเป็นความ toxic และมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคุณเนื้อคู่ของคุณนะคะไพ่สองถ้วยนะคะเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่างคนต่างตามหากันและกันมาเติมเต็มเป็นคู่ที่ matching ให้แก่กันและกันนะคะไพ่ Queen of Wheels นะคะ คุณคาดหวังถึงความรักแห่งความมั่นคงอยากจะให้มันเป็นแบบนี้นะคะแล้วโชคชะตาเข้าข้างคุณด้วย Wheel of Fortune คือการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในเรื่องของการเรียนรู้จนถึงในเรื่องของการเปิดตัวกับสังคมโซเชียลต่างๆให้รับรู้ว่านี่คือคนของหัวใจของคุณนี่คือคนพิเศษของคุณนะคะความรักมันเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ของความคับขันเราต้องฝ่าฟันอะไรกันมานานมากๆต้องแก้ไขปัญหาร่วมกันต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานพอสมควรมันจึงกลายเป็นเหตุการณ์แห่งการบ่มเพาะความรักที่จะต้อง ต่างคนต่างให้กำลังใจกันต่างคนต่างพยุงกันนะคะเพราะฉะนั้นอ้อมมองว่าคนโสดเจอความรักที่ดีและจะดีไปตลอดด้วยนะคะคนคนนี้จะเป็นทุกอย่างให้กับคุณแล้วอะค่ะเป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัยสบายใจให้กับคุณด้วยนะคะ ขอดูว่าเขามายังไงนะคะเขาจะเป็นยังไงต่อ คนจริงจังนะคะธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมเป็นคนรักจริงมากนะคะเป็นคนจริงจังมากนะ คนนี้น่าจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงการงาน connection คนที่คอยช่วยเหลือนะคะกันมาตลอดเวลาเลยแต่ว่านับวันทุกคุณก็ยิ่งรู้สึกว่าเนี่ยคือเนื้อคู่ของกันและกันนี่คือคนที่ใช่ ของกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นรักที่มาจากคำอธิษฐานขอพรอาจจะขอข้อเดียวกันมาเนาะ แต่ว่ากว่าจะได้รักกันนะคะ มันมีความวุ่นวายจริงๆค่ะถูกรบกวนนะคะมีคนอยากรู้อยากเห็นในความรักของพวกคุณไปหมดนะคะเก็บข้อมูลทุกๆรายละเอียดแล้วเอาตรงนั้นมาปั่นป่วนแต่ว่าพวกคุณก็ฝ่าฟันกันมาได้นะคะ กลายเป็นความรักที่ พัฒนาได้ไวค่ะคบกันแป๊บเดียวก็อาจจะได้แต่งงานเลยนะคะ Worth waiting for นะคะ คุ้มค่าในการรอคอยกับคนคนนี้ Let your friend help you นะคะ อาจจะมีเพื่อนๆนะคะ เป็นกองเชียร์นะคะ กองกำลังใจที่ทำให้ฝ่าฟันอุปสรรคของความยุ่งยากนะคะ ได้ นะคะ โอ้ ตัวจะติดกันเลยแหละ ถ้าได้คบกันเมื่อไหร่นะคะ คุณอาจจะติดเขา เขาอาจจะติดคุณก็ได้ ต่างคนต่างติดกันนะคะปัญหาอย่างนึงคือในเรื่องของการเงินการงานนะคะในแง่ตรงนี้อาจจะหมายถึงช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้นะคะ การมีลูกด้วยกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ความรักครั้งนี้เจอคนที่ใช่จะไม่ใช้เวลานานนะคะ เป็นความรักที่แทบจะไม่ต้องการเวลา อะไรเยอะเกินแล้วนะคะ อยากจะมีความสุขร่วมกันแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นดวงความรักนะคะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 นะคะ ก็ก่อนจากกันไปขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ข้อมูลข่าวสารสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนดูดวงกับอ้อนะคะ ในเดือนเมษายนนี้จะมีการเปิดคอร์สนะคะ ขึ้นมาทั้งหมด 2 คอร์ส คอร์สแรก ชื่อคอร์สเรียนดูดวงไพ่ทาโร่ขั้นพื้นฐานเป็นครั้งที่ 18 นะคะ เปิดสอนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 1-2 เมษายน 2566 คลาสนี้ เดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะเต็มแล้ว ใครสนใจรีบสมัครเรียนได้ ส่วนคอร์สที่2นะคะ ชื่อคอร์สพลังตัวเลขนะคะ ถอดรหัสชีวิตนะคะ คอร์สนี้เป็นการเปิดสอนครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ความหมายของตัวเลขอะไรพวกนี้นะคะ เปิดสอนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 29-30 นะคะ เมษายน 2566 นะคะ ใครสนใจรีบสมัครเรียนได้นะคะ เดี๋ยวมันเต็มก่อนเพราะว่าคลาสของอ้อรับนักเรียนไม่ค่อยเยอะนะคะ จะได้ดูแลกันอย่างใกล้ชิดและก็ทั่วถึงที่สุดนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในการทำนายดวงของ part ต่อไปนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ